ปวดหัวไมเกรน นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ เป็นปัญหาของใครหลาย ๆ คน แล้วจะทนทำไมอ่ะ สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพรริยา มิสแกรนด์สงขลา 2024 ค่ะ วันนี้แพรอยู่ที่ศูนย์ไฮเปอร์แบริกโรงพยาบาลยันฮีค่ะ ช่วงนี้แพรรู้สึกว่าแพรเป็นไมเกรนบ่อยมากนะคะ พอปวดหัวเราก็จะไม่มีสมาธิก็เลยเข้ามาที่ศูนย์ไฮเปอร์แบริกที่โรงพยาบาลยันฮีกันนะคะ เพื่อมาทำออกซิเจนบำบัดกันค่ะทุกคน สำหรับโปรแกรม HBO นะคะ ก็จะช่วยให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้น ลดการอักเสบของหลอดเลือดในสมอง และยังช่วยให้เซลล์สมองได้รับออกซิเจนที่เพียงพอทำให้อาการปวดหัวไมเกรนของเราเนี่ยจะค่อยๆ ลดลง แถมยังช่วยแก้ปัญหาการนอนหลับให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ตอนอยู่ข้างในเนี่ยความรู้สึกคือแบบเหมือนเราขึ้นยานอวกาศเลยอากาศข้างในบริสุทธิ์มาก เพราะว่าเป็นออกซิเจนแบบที่เราหายใจเข้าไปแล้วก็คือแบบดีต่อร่างกายเราสุดๆนะคะ ใครที่กลัวที่แคบสบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยอยู่กับเราตลอดเวลาเลย บอกเลยว่าประทับใจสุดๆเลยค่ะ What are you waiting for? ถ้าใครมีปัญหาปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับ เข้ามารับออกซิเจนบริสุทธิ์ได้ที่ศูนย์ไฮเปอร์แบริกที่โรงพยาบาลยันฮีได้เลยนะคะ